สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ เอ่อขับรถมานะครับ เส้น สามศูนย์สี่ ช่วง เอ่อเมืองแปดริ้วไปบางค้านะครับ
อืม
ก็เห็นข้างทางเขาเขียนป้ายว่า มีเนื้อจระเข้ย่าง
ว้าว
เราก็จะไปลองชิมดูนะครับ บอกว่าไม้ละยี่สิบบาท
นี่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 
ใช่ไหมป้ายตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้องอีกเท่าไหร่อีกหนึ่งร้อยเมตรเอง นี่นะครับ
นี่ธีรศักดิ์เนื้อจระเข้ย่าง เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ
นั่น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 น่าจะใช่แน่เลยเนี่ย
นี่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราเราไม่ลงรถหรอกเราแวะเข้าไป
เปิดกระจกได้เลย
เครื่องเลย ใช่ไหม
ถูกต้อง นี่ครับป้าย นี่คือหน้าร้านนะครับ จระเข้ย่าง
เดี๋ยวเราดูย่างเลยครับเนื้อจระเข้ย่าง
ครับผม
ไม้เขาใส่อะไรบ้างเนี่ยใส่พริกไทยเหรอ
ครับผมพวกพี่ชายเนี่ยครับ
อ่าเดี๋ยวลองมาชิมก่อน
กี่ไม้ดีครับ
เอาสองไม้ก่อน
ครับผม
<laughs> กลืดกลืดกลืด
เดี๋ยวสองไม้ก่อนดีกว่า
ย่างพริกไทยเหรอ
อืมราดเลยไหมหรือไง
มีแยกให้ครับ
แยกแยกแยก
ราดเลย
ได้เลยนะครับ
ครับ
อ่า
เป็นน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรลองดู
เผื่อแบบ original เขาจะแซ่บไง
ธีรศักดิ์เนื้อย่างจระเข้อะไรเนี่ย
เนื้อจระเข้ย่าง
เนื้อจระเข้ย่าง
ยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
น่าจะลองดูเลย
ขอบคุณมากครับ
ตาชิมดูเลยนะชิมบนรถเลยเนื้อขาวขาว
กลัวแต่เขามีกลิ่นเอกลักษณ์ของเขาเนาะเป็นไง
อืม
อร่อยไหม
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มมะขาม
น่ะ
อืมเปรี้ยวๆเออก็เข้ากันดีนะ
เป็นไงมั่งโอ้ย
อืม
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมนะกลิ่นหอม
อร่อยอร่อย
ขอบคุณมากครับ
อืมอืมเหมือนไก่เลย
รอ
อืมเหมือนไก่ย่างเลยอืมโอเคบ๊ายบาย
ครับผมขอบคุณมากครับ